แต่ตรงเนี้ยสังเกตดูจะเป็นพื้นที่ราบ นะครับ พื้นที่ราบแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเน่าคอดิน เวลาฝนตกมาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเดนน้ำออกในส่วนของต้นต้นหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันออกช้านะครับหญ้าก็ส่วนหนึ่งมันจะกลายเป็นฟองน้ำที่ซับน้ำเอาไว้นะครับทำให้ระบบรากเน่าได้ แล้วทำให้เชื้อตัวอื่นนะครับ เชื้อปฏิปักษ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทำงานได้เต็มที่สุดท้ายก็เป็นเน่าคอดิน เป้าหมายเดียวนะครับ เป้าหมายเดียวกลับไปทำเลยคือว่า ทำยังไงก็ได้ ให้มีร่องน้ำออกให้ได้ สวัสดีครับ นะพี่น้องเกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอีกแปลงหนึ่งของเสี่ยเล็กนะครับ เป็นแปลงหมอนทองนะครับ อายุประมาณสาม สามปีห้าเดือนนะครับ หรือว่าสองปีก็มีนะครับปะปนกันไปนะครับ แล้วก็ โดยแผนการแล้วปีนี้นะครับ จะสะสมอาหารแล้วก็ ทำดอกในปีนี้แล้วก็ตัด ปี ปีหน้านะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ ซึ่งอยากจะให้พี่น้องเกษตรเปิดใจเนี่ยได้ดูสภาพพื้นที่โดยรวมนะครับว่า ที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นแบบลูกฟูกนะครับ แล้วก็เห็นแบบ ปั้นยกโคกขึ้นมาเป็นกระเป๋อนะครับ แต่ตรงเนี้ยสังเกตดูจะเป็นพื้นที่ราบ นะครับ พื้นที่ราบแบบเนี้ย ในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี มันอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาก็ได้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องโรคเรื่องอะไรมันก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ แต่ทุกวันนี้มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ โลก พัฒนาไปเร็วมาก ไม่ใช่โลกโลกาภิวัตน์นะ เชื้อโรคนะครับ เชื้อโรคพัฒนาไปเร็วมาก ซึ่งตรงเนี้ยที่เราเห็น ที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเน่าคอดิน นะครับ แน่นอน ทุกสวนเป็นหมด แต่ตรงนี้จะเป็นเยอะกว่า เพราะว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่เรียบ เวลาฝนตกมาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเดนน้ำออกในส่วนของต้นต้นหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันออกช้านะครับ หญ้าก็ส่วนหนึ่งมันจะกลายเป็นฟองน้ำที่ซับน้ำเอาไว้นะครับ ท้ายที่สุดตรงนั้นเนี่ยกว่ากว่าฝนจะหยุดตกกว่าน้ำมันจะเดนออกกว่าจะแห้งนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่อุ้มน้ำแล้วน้ำในรากแล้วก็ลึกลงไปก็จะเยอะมากทำให้ระบบรากเน่าได้ แล้วทำให้เชื้อตัวอื่นนะครับ เชื้อปฏิปักษ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทำงานได้เต็มที่สุดท้ายก็เป็นเน่าคอดินแล้วอยากจะให้ดูนะครับ เดินดูก็ได้ ไม่น้อยนะครับที่มันเกิดขึ้น ต้นนี้ก็เป็นเน่าคอดิน นะครับ เห็นไหมฮะ
โอกาสเป็นเน่าคอดินก็จะสูงมากเลยใช่ไหม
มีสูงมากนะครับ มีสูงมาก ไอ้ที่แก้แล้วหายก็มีนะครับ พอหายไปเสร็จปุ๊บนะครับ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นสุดท้าย น้ำมันก็จะขังอยู่ที่เดิม นะครับ
เออแล้วถ้าเกิดพี่น้องเขาอยากรู้ว่าเราเราจะแก้ไงถ้าเกิดเราเริ่มปลูกไปแล้วสามปีอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสภาพอย่างเงี้ยครับไม่ได้ยกโคกมาก่อน
ตรงนี้ผมแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าพื้นที่เป็นพื้นที่ราบแล้วเราปลูกไปแล้วเนี่ยไม่มีการยกโคกไม่มีอะไรเนี่ย เป้าหมายเดียวนะครับเป้าหมายเดียวกลับไปทำเลยคือว่า ทำยังไงก็ได้ ให้มีร่องน้ำออกให้ได้ไม่ใช่ว่ามาถมขึ้นให้สูงขึ้นนะครับถมใส่ถมใส่สุดท้ายก็เอาดินไปกบโคนก็เป็นเน่าคอดินเหมือนกันขาดอากาศก็ยุบได้นะครับเหลืองได้
อ๋อเพราะว่ารากมันอยู่ที่เดิมอยู่ดี
ใช่ขุดเป็นร่องนะครับเดนน้ำออกให้จบ นะ
อันนี้เริ่มทำไปบ้างหรือยังครับส่วนนี้
ตรงนี้แหละครับ มีทำไปบ้างนิดหน่อยคือโดยรอบนะครับแต่ตรงนี้อาศัยว่าในอนาคตต้องพ่นยาฆ่าหญ้าให้โปร่งแล้วแหละ นะครับยกตัวอย่างต้นนี้ มาดีมากนะครับ เห็นไหม เผลอแป๊บเดียวนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เน่าคอดินไม่ใช่ท็อปนะ ท็อปเทอร่าไฟท็อปเทอร่าเนี่ยเห็นแผลเราทำแผลแห้งได้แต่เน่าคอดินจะเห็นมันก็ต่อเมื่อใบยุบสลดเหลืองแบบเนี้ย
โอ้ไปแล้วเรียบร้อยนะ
ครับ สุดท้ายนี่ต้องลานะครับต้องลาจากกันละนะครับ ใช้อะไรก็ ก็ยากละอยู่ในสภาพแบบนี้
อ่ะอันนี้รักษาเราไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้เขาใช้เมทาเล็กซิล ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องผมผมพาทำหลายต้นแล้วนะผมมาจับมือทำอ่ะอย่างต้นนี้อ่ะ มาดูต้นนี้ที่ผมผมพาคนงานทำแล้วก็แก้แก้ไข ต้นนี้ก็จะเป็นตามมานะครับ
โหเป็นทั้งแนวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ อ่ามาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นเน่าคอดินนะครับสภาพนี้ถือว่าแย่พอๆกับต้นโน้นแล้วก็แก้ไขมาจนกระทั่งว่าเออเริ่มฟื้นตัวละเริ่มรัดใบโน่นนี่นั่นละอ่าทางโคกก็จะมีการ เปิดรากแล้วก็เจาะร่องระบายน้ำออกนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้นะครับมันเป็นข้อห้ามเลยว่าห้ามเอาดินมาถมนะครับ เพราะมันจะทำให้เชื้อเนี่ยมีการหมักหมมขึ้นมาอีกครั้งแต่นี่เออเจ้าของเขาก็ก็ก็ถมไป นะฮะ ก็ได้อยู่ ก็รอดูมันเป็นอีกที
อ๋อแต่ว่านี่มีการทำร่องน้ำออกไปให้มันแล้ว
ใช่ครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ย หลังจากที่กบไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันนี้ก็คือมีโอกาสเกิดซ้ำสูงเลยใช่ไหมถ้าเกิดกบลงไป
สูงอยู่แล้ว โดยธรรมดามันพยายามจะฟื้นตัวก็ฟื้นได้แค่นี้นะครับมาประมาณสักสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องวัดกันอีกทีว่าตัวมันเองจะรักษาตัวมันเองได้ไหมนะครับ ถึงฝากไปถึงพี่น้องเกษตรเปิดใจนะครับในเรื่องของการทำทำสวนทุเรียนนะครับมันมีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับ
อ่า
ไม่ยากนะครับที่เราจะยกโคกขึ้นมาปลูกต้นใครต้นมันในอนาคตเนี่ยเราสามารถเอาดินเข้าในกรอบของกระเปาะได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ยกเลยไม่สามารถเอาดินเข้าได้เลยเอาเข้าเมื่อไหร่ก็เอวังนะครับ ต้องทำร่องน้ำอย่างเดียว นะ
ขุดข้างๆต้นให้มันไหลออกได้ใช่ไหม
ขุดแบบนี้ครับ ให้น้ำให้น้ำไหลเดนออกไปจุดที่ต่ำที่สุดนะครับถึงจะดีถ้าไม่ขุดน้ำจะขัง แต่ถ้าเกิดแล้วเรา เราดูคลิปนี้นะครับ เกิดแรงบันดาลใจในเรื่องของการจะปลูกเรื่องการปรับแปลง ในเรื่องของสภาพแปลงจะทำยังไงก่อนนะครับรูปแบบของแปลงนะครับต้องยกโคกขึ้นมาหรือไม่งั้นก็ทำเป็นลูกฟูกหลังเต่า รอไว้เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นแบบตัวอย่างที่ ไม่ควรทำ ไม่ควรทำแต่ทำไปแล้วก็ต้องแก้แบบนี้นะครับต้องยอมนะครับต้นไหนตายต้องเอาดินมาใส่นะครับแก้เป็นต้นๆไปถ้าตายเอาดินมาถมนะครับปลูกในที่สูงนะครับทำเป็นโคกไว้กระเปาะไว้ นะก็แค่นั้น
อันนี้ก็รอถ้าเกิดว่ามันไม่ฟื้นเราก็เอาออกแล้วก็ยกโคกให้มัน
ใช่
ต้นนี้
ครับใช่
โอ้ยงั้นแปลงนี้ใหญ่มากเลยครับต้อง ขุด ร่องทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย
ทั้งหมดสามร้อยไร่นะครับ
เอออาจารย์สั้นครับเราอธิบายเรื่องอ่า ระบบน้ำหน่อยครับ
ในเรื่องระบบน้ำในในในช่วงเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นหัวผ่าหรือหัวงูเห่าเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยได้โอเคก็ประหยัดน้ำนะครับมันพุ่งเข้าหาต้น
ครับ สำหรับต้นสามปีนะ
แต่จังหวะนี้ไปเนี่ยครบสามปีจะเข้าสี่ปีแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเปลี่ยนหัวน้ำเป็นหัวน้ำเหวี่ยงมินิสปริงเกอร์หรือสปริงเกอร์เลยก็ได้ตั้งแต่ สองร้อยลิตรยันแปดร้อยลิตรได้ทั้งนั้นนะครับแต่ดีที่สุดแล้วควรจะอยู่ประมาณสี่ถึงหกร้อยลิตร นะครับหัวสปริงเกอร์แบบนี้เป็นหัวผ่าหัวงูเห่า นะครับ คือ เวลาเปิดน้ำน้ำก็จะโดนฝั่งนี้ หัวโน้นก็จะมาโดนถึงตรงนี้นะครับ
อือฮึ
แต่ เวลาเราจะทำลูกทำดอกเนี่ยหรือช่วงเลี้ยงลูกเนี่ยเราต้องการน้ำ ตามชายพุ่มเนี่ยมันต้องตีน้ำตะเพิดออกมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หัวน้ำแบบนี้ยังตอบโจทย์ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยน
แสดงว่าสามปีครึ่งถึงสี่ปีก็ควรจะต้องเปลี่ยนหัวแล้วเริ่มเปลี่ยนหัวทั้งหมด
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ
ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าแปลงเนี้ยนะครับแปลงหมอนทองของของเสเล็กเนี่ยนะ คือทรงต้นเนี่ยมันมันจะไม่ balance นะครับมันจะไม่ balance กันอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะอย่างต้นเนี้ยนะครับอย่างต้นนี้ ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็ก็แลดูเหมือนจะหดๆไปแล้วมันจะโตมาฝั่งนี้ เห็นไหมครับต้นโน้นก็เหมือนกันนะฮะ ฝั่งเนี้ยก็แลแลเหมือนจะไม่ค่อยไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่มันจะพัฒนาฝั่งนี้นะครับ
เหมือนต้นมันเอียงอยู่ฝั่งเดียว
เออมันเอียงมาฝั่งเดียวมันไม่สมมาตรไงไอ้ฝั่งเนี้ยก็ก็จะหายไปฝั่งนี้ก็จะโตเห็นไหม
เป็นทุกต้นเลยครับ เป็นทุกต้นตั้งแต่ต้นเล็กยันต้นใหญ่
เป็นทุกต้นครับเป็นทุกต้นนะครับต้นนี้ก็ใช่ต้นนี้ก็เป็นต้นนี้ก็เป็น นะฮะเพียงแต่ว่าเรามายืนอยู่ในฝั่งที่ อ่าต้องยืนด้านข้างถึงจะเห็นชัดเจนอ่ะอย่างมาดู
ตอนแรกนึกว่าเขาเข้ามาตัดแต่งกิ่ง
<laughs> ไม่ไม่มีใครเข้ามาตัดแต่งกิ่งธรรมชาตินะครับธรรมชาติจัดสรรให้เดี๋ยวจะบอกให้ดูนะฮะดูอย่างนี้ดูแนวนี้ครับเห็นไหม ดูแนวนี้ ฝั่งเนี้ย จะโตสมมาตรฝั่งเนี้ยก็จะหดไปนะครับ ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่รับลม ฝั่งด้านนี้เป็นพื้นที่รับลมลมจะเข้าฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นในโซนที่รับลมบ่อยๆเนี่ยนะครับ ลมมันจะมาตีใบ นะครับแล้วใบมันจะเสียนะครับพอใบเสียปุ๊บนะครับการพัฒนาการมันไม่ค่อยดีเหมือนห้องครัวเสียหายนะครับ ในเรื่องของการได้รับอาหารเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ นอกจากใบจะเสียแล้วนะครับ เรื่องข้อเรื่องอะไรก็จะสั้นไปด้วยนะครับพัฒนาการจะไม่ค่อยดี เอ่อแน่นอนว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ในพื้นที่แบบนี้นะครับจะปลูกพืชเป็นแนวกันลมก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าช่วยทุกต้นนะครับมันจะช่วยเป็นแนวกันลมได้แค่ระยะ ประมาณสัก สองสาม แถวเท่านั้นนะครับข้างในก็จะโดนเหมือนกันนะครับ วิธีวิธีแก้แนวทางการแก้ไขตรงนี้ก็คือว่าเราต้องมองให้รู้ว่าลมเนี่ยมันมาเอาอะไรจากต้นไม้ไป
เอาไปครึ่งหนึ่งเลย
มันมาเอาความชื้นหน้าใบ
อ๋อ
นะครับมาเอาความชื้นหน้าใบนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเกษตรเปิดใจมีแปลงที่อยู่ในแนวแบบนี้นะครับลมเข้าแรงส่วนหนึ่งแล้วเสียไปซีกหนึ่งนะครับวิธีวิธีการก็คืออ่าเรารู้แล้วว่าลมจะมาช่วงประมาณนี้นะครับเราก็แค่เปิดน้ำนะครับเลี้ยงเอาไว้หลังจากที่ลมมาแรงแล้วก็เปิดน้ำช่วยนะครับแน่นอนว่าเสียหายอยู่แล้วในเรื่องของลมแต่ดีกว่าไหมถ้าเกิดเรา ให้ความชื้นนะครับในจังหวะที่มันหอบความชื้นหน้าใบไปนะครับ ผมแก้ไขแบบนั้น
แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรเลย
ใบก็จะเสีย
แล้วมันโตฝั่งเดียว
ใบก็จะเสียไปเลยนะครับแล้ว
ในระยะยาวมันจะเหลือฝั่งเดียวเลยนะครับถ้าเกิดนั้น
ใช่มันจะเหลือฝั่งเดียวเพราะมันหอบความชื้นหน้าใบไปหมดหอบความชื้นที่ยอดไปแล้วยอดก็จะแห้งใบก็จะแห้งแล้วก็จะหลุดไป
อันนี้
นะ
ต้นโตฝั่งเดียวทุกต้นเลยครับ
อันนี้เป็น ใช่
โอเค
อาจจะหาเจอไม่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 ได้ง่ายนะ
เห็นชัด อืมอิทธิพลของลมก็มีผลนะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยเบ้เลยครับ เอียงเลยครับไม่สมมาตรเลยนะ
มันมันก็เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องดีนะที่ทำให้เราได้รู้ว่าโอเคลมลมเข้าฝั่งนี้การ ค้ำพยุงต้นเนี่ย ต้องค้ำฝั่งโน้นดันเอาไว้นะครับอ่ะอย่างต้นเนี้ย
ครับ
เห็นไหมฮะ ต้นนี้ก็ค้ำฝั่งนี้
อ่าฮะ
นะครับลมเข้าฝั่งโน้นนะฮะอ่ะอย่างเงี้ยได้
ก็คือพอลมมาปุ๊บก็หอบความชื้นของใบไป
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่โต
ใช่
ครับ
ความชื้นหน้าใบความชื้นหน้ายอดนะครับยอดมันจะแห้งใบก็จะแห้งไปอายกตัวอย่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ
อ่าอันนี้คือทิศที่โดนลม
อ่าอันนี้ไม่ใช่แมลงนะครับไม่ใช่แมลงใบก็จะกรอบนะครับความชื้นหน้าใบก็จะหายไปนะครับ เนี่ยโดนลมทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วฝั่งโน้นน่ะดีไม่เป็นไร
ชัดมาก โตฝั่งเดียวเลย โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคครับ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับอาจารย์สั้นวันนี้ขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้
ครับผม ครับ เดี๋ยววันหน้ามาเยี่ยมกันใหม่ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ